บึงโขงหลง บรรยากาศสวยอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้น้ำมันหน่อยนะคะเนาะ
ระวังมือ
นี่เด้อค่ะนี่นะคะ เพราะว่ามันแล้งแล้วนะคะ น้ำก็จะหน่อยจักหน่อยนะคะ นะคะบรรยากาศ เออ ระวังหมื่น <laughs> เขาถ่าเขาอยู่นี่แหละค่ะบ่ขึ้นไปน้ำเพื่อนดอกฮ้อนแดด ฮ้อนแดดฮ้อนแดดไปไสน้อว่าซั่นพี่ดวงว่า อันน้ำตกถ้ำพระนะคะถ้ำพระนี่ค่ะพาเด็กน้อยมาเที่ยวนะคะ ไปสกลนครมาก็เลยแวะเที่ยวน้ำตกถ้ำพระบึงโขงหลงนะคะ ตอนนี้น้ำก็บ่ค่อยมี มันแล้งนะคะ น้ำเบิด วันจันทร์เพิ่นก็จะปิด ปิดอุทยานเนาะค่ะนะคะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้ามาช่วงหน้าฝนคือสิน้ำหลายอยู่คือในวิวเพิ่นถ่ายทำแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้เขามาหน้าแล้งน้ำมันก็หน่อยจักหน่อยนะคะพุ่นนะคะพุ่นนะทีมงานพุ่นนะคะ
ทางนู้นก็ตรงหน้าน้ำไงลงนั่น
นะคะ นี่บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
กั้นไว้ให้อยู่นะ
เครื่องนึงไลฟ์สดเครื่องนึงถ่ายวิดีโอนะคะเนาะฮ้อนแดดค่ะ ก็เลยบ่ไปนำทีมงานพุ่นนะคะ
ไม่เด็กๆ
มาเด้อค่ะฮ้อนๆแบบนี้มาเล่นน้ำเด้อนะคะ มาเล่นน้ำทุกคนทุกคน บรรยากาศเพิ่นก็สวยอยู่ค่ะ ล้อมรอบด้วยภูเขา ก้อนหิน สายน้ำ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศเนาะค่ะ เอฟ ซี ทุกคนพูดนะคะ ทีมงานย่างไปบุญแล้วทีมงานโซเจง <laughs> พูดนะคะเนี่ยค่ะ บรรยากาศ สวยอยู่นะคะ ก้อนหินลายค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศมาให้เบิ่งนะคะเนาะ นี่นะจ๊ะช่วงนี้น้ำก็บ่ค่อยมีแล้วนะคะ ช่วงที่เพิ่นถ่ายทำนั่นก็เป็นช่วงหน้าฝนพอดีนะคะ ปลายฝนต้นหนาว หน้าฝนน้ำก็จะหลายเนาะค่ะ ก็จะเป็นมื่นพู้นนะคะมื่นสเก็ตสกีมาตั้งแต่พู้นนะคะเทือกเขาด้านบน อันนี้น้ำมันก็หน่อยแล้วนะคะก็ก็บ่ค่อยบ่ค่อยมีน้ำเท่าใดนะคะนี่พู้นน่ะ ทีมงานโซเจงอยู่ข้างบนพู้นน่ะ <laughs>
น้ำตื้นขนาดนั้นพากันเล่นอยู่เนาะ
นะคะคุณนะนะคะ บรรยากาศโดยรอบ พูดนะคะ ทีมงานโซเจง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์ปานใดเด้อค่ะ ดูย้อนหลังได้นะจ๊ะ บรรยากาศถือ